โอ้โหมือถือ เอ็งไปลงน้ำมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เรียบร้อยเจ๊งไปหนึ่งอันมือถือโอ้ย <laughs> เออ อ่ะเล่นเกมดีกว่า โก้โก้อย่าเบียดอย่าบัง จับนะจับนะ เฮ้ยรวงจนได้ เอ้ยพอแล้วลุกได้แล้ว ขวางเหรอขวางเหรอ ดันไปทางเดียวกันดันไปทางเดียวกันถูกต้องไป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  กระโดดไม่ขึ้น โอ้โห ถึงขั้นกระโดดไม่ขึ้นแอะ อ่ะ ไม่ลงอ้าอย่า เดินไกลไม่เอาอ้า แวบ จะเบียดไปไหนจะเบียดทำไมล่ะพ่อกระโดดข้ามอ่าโอเคทันไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับปันปัน แป๊บนึงผมปิดไมค์ผมขอปะ มือถือพังแน่นอนครับ มีแต่เรื่องให้เสียตังค์เนาะ ไป ไปลงน้ำมาตอนไหนเนี่ย คือ คือมือถือผมตอนนี้หน้าหน้าจอเป็นไอน้ำเลย แล้วคือ ภาพมันแวบๆแสงมันกระพริบกระพริบผมก็เลย ผมก็เลยถอดแบตพอถอดแบตออกมาดูคือเปียกเปียกทั้งเปียกทั้งเครื่องเลย ไม่รู้ว่า สงสัยมันชื้นอ่ะไม่รู้ดิ ผมเออว่ะสงสัยกินน้ำหกใส่แง่เลย ได้จริง มาแล้วมือถือผมพังอีกหนึ่งเครื่องนะ มือถือผมพังกับน้ำบ่อยมาก ช่างมันนะ สามเชอรี่โอเค สองส้มอ่ะผมได้ที่ยืนแล้ว อือหือสี่ส้มเลยด้วยซ้ำตรงนี้ อ่ะยืนตรงนี้แหละ นะ <laughs> กล้วยแอปเปิล กล้วยแอปเปิลองุ่น เชอรี่โอเค โอเคอันนี้อันนี้อันนี้ บ๊ายบาย กล้วยเชอรี่แตงโมส้มกล้วยเชอรี่แตงโมองุ่นส้มโอเค ส้มแหม อย่าดันเด้ อย่าโอ้โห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 มันดันกันร่วง ไอ้บ้าเอ้ยไปแล้ว <laughs> มาอยู่เป็นเพื่อนค่ะหนูกำลังจะไปหาดใหญ่โอเคฮะเดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับแอมสวัสดีครับ สวัสดีจ้า ผมเดินทางพรุ่งนี้ฮะ แต่มือถือพังไปแล้วหนึ่งเครื่องเรียบร้อย เฮ้ย เพิ่งมาสังเกตเห็นตอนตอนไลฟ์เนี่ย แย่จังเลย ทิปโช ไม่เข้าใจว่าเวลาผมกด live stream แล้วมันไม่แจ้งเตือนคนอื่นนะโอเคไม่เป็นไร สงสัยเหมือนกัน Fall Guys โอ้เอาตั้งสิบห้าคนแสดงว่าอ๋อโอเคเหลือคนเยอะ แวบเปิด เปิด โอเค กระโดดไปอ่าฮะ ผมจะยืนรอตรงนี้ครับเพราะว่ามันช่องใหญ่ โอ้ย เกือบร่วง โอ้ช่องใหญ่ช่องใหญ่ ไปแล้ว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 ไปเร็ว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  <laughs> ในเมื่อมีคนเปิดให้อ้าว บ๊ายบายโอ้ยไอตัวนกสายฟ้าน่าสงสารมากฮะ ถึงที่แล้วแต่ไม่ได้กดกระโดด มีใครบ้างวันนี้ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวฮะ อยู่อย่างเหงาเหงา เหงามาก อยู่อย่างเหงาเหงาบางทีจะได้รู้ แต่แล้วก็เจ็บคอ ฮะอ๋อด่านชิงมงอะเด้ ผม ผมสู้ด่านนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าหนึ่งคือเน็ตอาจจะ delay แล้วก็สองก็คือเครื่องผมก็หน่วง delay เหมือนกัน อืมอ่ะโอเค ทำให้ดีที่สุดฮะ บ่นไปก็เท่านั้น โดด โอ้แต่คนเยอะ น่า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  delay เลย delay เลย delay เลยคือผมกดผมกด dash ไม่ไป อึ๊บ กระโดดโอ้โดดสิกระโดดโอ้โหผมกดกระโดดแล้วไม่โดดเห็นปะโอ้โหแย่ไป อ่ะผมต้องกดรัวๆ เมื่อกี้ผมกดกระโดดแล้ว เอ้ยโดดถอยกดแล้ว กดแล้วไม่ไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเล่นไม่ได้เนี่ยด่านนี้แย่ เออ ผมว่าผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงผมกดปุ่มกระโดด โดดโดด โดด อืม อืม โอ้ยกดรัวๆขนาดกดรัวๆดู โอ้โหผมเหลือมันสองคนเองเห็นไหมเออ บ้าจริง เมื่อกี้ผมกดรัวๆให้ดูเลยนะฮะว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเสียงเสียงน่าจะเข้าเนาะถูกไหม อืม อ่ะฮะอ่ะฮะไม่ไม่จะได้เห็นว่าเออผม <laughs> ผมไม่สามารถเล่นด่านเมื่อกี้ได้จริงๆครับ กดรัวๆกดปุ่มรัวๆให้ได้ยินเลยว่าเออ นอกจาก <laughs> ว่าว่าเครื่องผมมันไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะ สาม สองหายใจอยู่วะแป๊บหนึ่งโทษทีอ่ะโอเค ต้องมงแล้ว <laughs> ไม่ได้มงอ่ะ ขอบคุณครับเย้มขอบคุณสำหรับบิดครับขอบคุณครับพี่เก๋ขอบคุณสำหรับบิดขอบคุณสำหรับกำลังใจครับผมขอบคุณมากฮะ ขอบคุณครับทั้งคู่ขอบคุณสำหรับบิดครับนิดเดียวเสียใจเลย ไม่เป็นไรเกมมันเล่นใหม่ได้เสมอใช่ครับผม ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับว่าเส้นชัยมันไม่ได้มีเส้นชัยเดียว นะฮะหายหัวร้อนเรียบร้อยฮะ <laughs> ขอบคุณครับเยี่ยมขอบคุณสำหรับบิดนะครับ หายใจลึกๆอย่าลืมหายใจออกด้วย <laughs> เฮ้ย แย่จริงๆ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอไปไหนกันหมดเนาะวันนี้ เอ๊ยยังไง ยังไงสิ ไป นี่โอ้ดูดิชุดนินจาเพียบเลย ไปสิเออ ทำไมทำไมไม่เดินล่ะ กระโดดขึ้นนี่ แล้วดึง ไอ้บ้าเอ้ย ดันเป็นหมุนด้านนี้ โอเค รับแค่สามสิบเจ็ดคนอย่างนั้นหรือ โอ้โห ออก หวยออกเลขเดิมซ้ำ ไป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  เย้ย อืม โอเค เอ๊ะ รอบนี้ทำไมไม่ดีเลยวะ แอะ <laughs> ออกตรงกลาง อืม <laughs> เข้าก่อน เข้าก่อน ผมดันลืมขนมเอาไว้ในรถแฮะ เอาหิมะโปะหัวให้เย็น <laughs> ผมขอมงเดียวฮะ รับรองว่าหัวเย็นแน่นอนฮะ เป็นที่เน็ตผมจริงๆฮะ แต่ว่าตาซ้ายผมกระตุกนะเนี่ย อุ๊ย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  ใครจับ ใครจับกูอยู่ <laughs> ไอ้บ้า จับไม่ปล่อยด้วย เอ้ย ดีเลยจริง โอ้โห เอ้า โอ้โห ไว้ สาบศูนย์ ไข่หาย โอเค กลับมาแล้ว ดูดิ ผมเดินไปสักพักหนึ่งนะ ไข่มาถึงแบบวาร์ป วาร์ปมา ดีเลย เล่นยังไงวะเนี่ย เล่น เล่นได้ เล่น โอ้โห ไอสีน้ำเงิน ไอ กลายเป็นว่าเอาไข่กลับขึ้นไปไม่ได้เพราะมัน นี่ นี่ นี่คืออาการดีเลยแล้ว เนี่ย เนี่ย ถ้า ถ้าเป็นด่านเนี้ย ดูออกเลยเพราะว่า ต่อให้จับไข่ได้ก็คือ มันจะบอกผมสักพักหนึ่งว่า เอ้ย เราได้ไข่นะ อะไรเงี้ย ผมต้องเดาเอา นะ อืมอ๋อเอาไข่ธรรมดามายังโดนจับอีกเดี๋ยวนะ มันต้องกระโดด ไม่ใช่ ฉันสีฟ้า มามาตามมา เองก็สับสนเหมือนกันเหรอ เออ เอาออกมาจากสีแดงให้หมด ไหนไข่วะ ไม่ให้ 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 อืม <laughs> ไม่ให้ <laughs> อะไรวะเนี่ย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละเพราะนินจา ไปแล้ว ไปแล้ว โอ๊ย ไปแล้ว ทัน โยนไข่เข้าตะกร้าทัน โอ้ย ว้า คือผมกดจับไข่ มัน มันมีเสียงว่าจับ จับได้แล้ว แต่ว่าภาพที่ผมเห็นน่ะ มันจะตามหลังมาประมาณวินาทีหนึ่งว่าจับได้หรือไม่ได้กันแน่ แล้วจับโดนอะไรกันแน่ ประมาณนี้ฮะ ก็แปลว่าเน็ตผมดีเลย์มากๆจริงๆ ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเวอร์มันอยู่ที่ต่างประเทศหรือมั้ง แต่ว่า ไม่รู้สิ เน็ตผมก็คือ ดาวน์โหลด อัพโหลดเป็นกิกนะ โอ้โห โอ้โห ออก ออกขวาหมดเลยเหรอ ออกขวาหมดเลยเหรอ เออว่ะ เฮ้ย ออกขวาว่ะ ผลไม้ทุกอย่างออกขวาว่ะ รอบเนี้ย เฮ้ย <laughs> เออ ออกซ้ายบ้างไป อืม ยังจะมา อืม ยังจะมา ยังจะ ผมเล่นแบบวันแรกไม่ได้ฮะ วันแรกที่ผมแบบหลบได้ทุกอัน แล้วก็กระโดดหลบไม้ได้ทุกดอกอะ เนี่ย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  วันนี้ผมไม่สามารถเล่นแบบวันนั้นได้ฮะ วาย บ๊ายบาย เฮ้ย ลายขวางนั้นเท่อยู่นะ สิบสามคน โอเค ไม่ได้ด่านฟอร์บอลแล้ว เพราะว่าหารไม่ลงตัว สุดยอด ที่หลบได้ทุกอันวันนั้นฟุก เฮ้ย ฝีมือสิ <laughs> ฝีมือสิครับ แหม ผมอยากให้ดูวันนั้นจังเลย ผมกระโดดโผกระโดดโผกระโดดโผรัวๆจนแบบเข้าเส้นชัยไปเลยแบบ เนี่ยเปิดเกมมาอย่างเงี้ยแล้วโผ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  ลงถูกทุกอัน อันที่สอง โอเค ไป บ๊ายบาย อืมอืมดีเลย ไม่เอา อย่าทำอย่างนี้ โอ้ สวยละ เออ อ่ะ ไป ที่เหลือเป็นหน้าที่พวกเองละ อืม เกือบตก ไปเลย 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 อ้าว ไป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  ไม่ต้องแย่งแล้วไป เออ ส่วนไอ้พวกที่ตกก็บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณที่เปิดทางให้นะ เราจะลืมพวกนายให้ไวที่สุด ขอบคุณมากฮะ ไปอมน้ำแข็งตะก้อน
พี่แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมีน สวัสดีจ้า
เล่นด้วยกันไหม
ได้ครับผม เดี๋ยวผมขอขอชิงมงด่านนี้แป๊บหนึ่งฮะ กำลังจะ อย่าเป็นเฮกซากอน
ได้ได้ข่าวว่าหัวร้อนเหรอ
หัวร้อนมาก <laughs> เน็ตเน็ตห่วยมาก
<laughs>
โอ้ แล้วเป็นเฮกซากอนอีกแล้ว โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมจะกดกระโดดให้ได้ยินดังๆนะครับ แล้วคอยดูตัวละครผมไม่กระโดดนะฮะ <laughs> คอยดูนะ ให้รู้กันไปเลยว่าเครื่องมันดีเลยจริงๆ <laughs> บ้าบอ
ต้องซื้อใหม่แล้ว พีห้า
เออ รอ พี เอส ไฟว์ เนี่ย เฮ้ย โดดสิ โดดสิ โอ้โห นี่ไง
เบิร์ดไมเฟรนก่อน
<laughs> ดูดิ อือหือ แล้วคือเมื่อกี้นะ อืม โดดดิ โดด โดด โดดสิวะ โดด เห็นไหม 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 เออ ทุเรศมากเลย โดดสิโอ้โห
พี่ใหม่ใช้รุ่นอะไรอะคะ
รุ่นแรกเลยครับ
เพโฟ โอ้ก็ก็ไม่แปลกใจแล้ว
อื้อหือ
หนูก็รุ่นแรกนะ
โอ้โห ดูดิ ดูดิ โอ้ ทุเรศว่ะ ฉันจะเปิดให้แกร่วงลงไปให้หมดเลย ดูดิ เห็นป่ะ ว่าตัวละครผมมันไม่ยอมกระโดดจริงๆเลย ฉันจะเปิดตรงกลางให้แกร่วงลงไปให้หมด <laughs> ดันมาอันเดียวกันอีก เอ้าที่หนึ่งปะเนี่ย เอ้ย ที่หนึ่งครับผม
โหยินดีด้วย
โอ้โห โอ้โห โอ้ย คือบอก
สุดยอด
บอกเลยครับว่าได้แชมป์ด่านนี้คือต้องฟลุกจริงๆ เพราะว่าผมกดกระโดดไม่ได้ เออ ทุกคนเห็นแล้วนะว่าผม
เอาชนะความแหลกของเครื่อง
ใช่ใช่ใช่ ทุกคนเห็นแล้วนะ คือมันแหลกทั้งอินเทอร์เน็ต แล้วมันแหลกทั้งเครื่องผมด้วยไง อือ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมือสั่นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าโอเคโอเค เพื่อนรออยู่ <laughs> แชมป์ครับผม แชมป์ครับผม โอ้เป็นไงแชมป์เว้ย <laughs> โอเคโอ้ยขอบคุณสำหรับกำลังใจมากเลยครับทุกคนขอบคุณมากฮะ ขอบคุณครับแอมขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อย bit นะครับขอบคุณครับเยี่ยมขอบคุณครับพี่เก๋ขอบคุณสำหรับ bit นะครับขอบคุณมากฮะขอบคุณครับโอ้ยโอ้ยผมผมลอยตัวแล้ววันนี้ผมหัวเนี่ยเห็นไหมหัวเย็นแล้วหัวเย็นแล้วผมหัวร้อนมาเป็นชั่วโมงอ่ะดูดิ
โอ้โห
เออ